สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไปควบคุมโรคไข้เลือดออกนะครับ ที่ ภูย่าคานะครับผมภูย่าคาก็ เคยไปแล้วคลิปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูนะครับ ย้อนไปดูได้นะครับ ก็จะเป็นที่ขึ้นไปตรวจสุขภาพ อยู่บนโรงเรียนตชดนะครับ วันนี้นะครับมีไข้เลือดออกนะครับ มีแจ้งเคสใหม่นะครับ ก็เลยต้องขึ้นไปควบคุมโรคนะครับนะโดยการพ่นหมอกควันแล้วก็กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนะครับ การเดินทางก็ ยากลำบากเหมือนเดิมครับ เพราะว่าถนน ช่วงฝนตกก็จะค่อนข้างจะเละแล้วก็ ไปไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ก็สั่นมากนะครับ เพราะว่าถนนหลุมเยอะมากครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถึงข้างบนนะครับ เดี๋ยวจะ ตัดภาพมาให้ดูบรรยากาศการทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคถนนก็ ค่อนข้างจะขรุขระมากนะครับ แล้วก็ ชันด้วยนะครับ คือหวาดเสียวนิดนึงครับ โอ้ย คือพยายามจับกล้องนิ่งๆแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยถนนมัน ขรุขระมันก็เลยทำให้มันสั่นนะครับผม ทำงานสาธารณสุขคือไกลขนาดไหนก็ต้องมานะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนนะครับผม ถึงจะลำบากถึงจะไกลขนาดไหนก็ ต้องไปนะครับผม เป็นหน้าที่นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับก็ถึง บ้านเป้าหมายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังจะเข้าไปควบคุมโรคนะครับ ก็จะมีอสมของเรานะครับสองท่านที่ออกมาร่วมด้วยนะครับ ก็คือเป็นอสมในพื้นที่ก็คือดูแล เกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับ ประสานงานในพื้นที่นะครับ ก็จะอาศัยอสมนะครับ เป็นคนพาไปนะครับ ซึ่งวันนี้ก็การเดินทางค่อนข้างจะลำบากแล้วก็ยาวนานนะครับ ก็ขึ้นมาอยู่บนภูนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆครับ ก็มีแต่ป่านะครับผม สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะครับผม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับ เข้าไปพ่นหมอกควันนะครับ แล้วก็สุมลูกน้ำอยู่ตรงบ้านนะครับ โอเค ไปเลยครับ ต้องขอบคุณรถนะครับที่พามา นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ <laughs> เดินทางเข้าไป บ้านของผู้ป่วยนะครับผม ก็จะดู ร่มรื่นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสวนยางพารานะครับ ก็ถึงแล้วบ้านผู้ป่วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอ ทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเก็บภาพแล้วก็ ถ้าถ่ายวิดีโอได้บางส่วนก็จะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับก็สำรวจลูกน้ำแล้วก็ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการพ่นหมอกควันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนกำลังจะมานะครับผมไม่รู้ว่า เราจะทำงานเสร็จกันทันฝนหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวรอพี่เจ้าหน้าที่อีกคนนึงเขาพ่นหมอกควันนะครับ ตอนนี้นะครับก็ หลบฝนนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ก็ทำงานเสร็จแล้วครับ ก็รอฝนหยุดแล้วก็ค่อยจะกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ยังไปไหนไม่ได้ เพราะว่าฝนยังตกอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวเส้นทางการเดินทางกลับนะครับ ว่าจะเละขนาดไหนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวฝนหยุดก็จะพากันกลับแล้วครับนะเดี๋ยวตัดภาพให้ดูตอนที่ขับรถกลับนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับผม หลังจากที่หลบฝนไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ฝนตกแรงมากครับผม พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็น พื้นที่แนวชายแดนนะครับ ติดกับเขตสปป.ลาวนะครับผม ตรงนี้ก็จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับเนี่ยขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีเลยนะครับผม ก็ต้องบอกที่ทำงานไว้นะครับว่า <laughs> ถ้ามีอะไรผิดปกติไม่เห็นลงไปค่ำๆก็ ขึ้นมารับด้วยนะครับ อาจจะรถติดโคลนที่ลงไปไม่ได้อย่างเงี้ยครับผม แต่ว่าหลังจากที่ฝนตกตอนนี้แล้วนะครับ ขาลงไปเนี่ย ก็น่าจะ ถนนเนี่ยน่าจะติดติดนะครับ คิดว่า ตอนนี้ก็เพิ่งจะประมาณบ่ายสามนะครับ แต่ว่ามันจะมืดหน่อยเพราะว่ามันเป็นสวนยางนะครับ แล้วก็ประกอบกับฝนตกนะครับ นี่แต่ว่าเรามีนี่นะครับ เล่นอะไรวะ โอเค แล้วก็จะมีไฟฉายคู่ตัวนะครับ เอาไว้ส่องลูกน้ำยุงลายนะครับผม ตอนนี้นะครับ ประสบปัญหาแล้วนะครับ รถติดโคลนครับ เอาอีกแล้วครับผม สัญญาณโทรศัพท์ยิ่งไม่มีครับ จะขอความช่วยเหลือยังไงครับ โอเค กำลังหมุนครับผม อ่ะ ก็คงต้องใช้กำลังเสริมครับผม กำลังไปเรียก บ้านข้างๆมาอยู่นะครับ มาเข็นช่วยกันนะครับ กับอสม.แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
ไปบ่ บ่ติงเลยติ บ่ติงเลย บ่เลิกอยู่แต่บ่ไป อืม โอ้ยยุงยุง อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวเฮ็ดแต่จมร่องบ่เฮ็ดแต่จมร่อง หาใหม่บ่มีบ่ ใหม่มีบ่มีแปดกระดานมาใส่
ถ้าจะไม่ได้กลับง่ายครับ เอาจังไดครับ
ไอ้สายเพื่อนเนี่ยหลังของมันซอย
เอิ้นเฮือนไผล่ะบัด
ก้อนหินเนี่ย
ฝ่าไปประชุมอยู่ เอาเคิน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  เคินเคินอืดอืด อืดเอาอืดเอา อืด โอ้ยเบิดละ เฮ้ยรุ่นซอยกับเมื่อยกันละ
อีกบ่
เด้อนะเด้อนะดีดี
โอ้ลิก <laughs> วุ่นวายมากครับ โอ้ย มาด้วยความยากลำบากครับ ติดอีกบ่ โอ้ย <laughs> บ่ได้เมื่อดอก ติดอีกแล้ว โอ้ยเนาะ
มีไงนึงแล้วว่าขายถึงดอกไห้แค่นั้นเขาทำมันลมแล้ววะ
อ่ะอ่ะหนูอีกบ่ครับ สู้อีก มาเอาอีกเอาอีก เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปอันนี้ <laughs> ต่อกันนะครับ <laughs> โอ้ย โอ้ย ได้แล้วครับ ได้แล้ว ถ้าไม่ติดอีกนะครับ หลังจากที่รถนะครับขึ้นจากโคลนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แวะชมนะครับวิวข้างทางนะครับ จะเป็นวิวหน้าผานะครับ แล้วก็มีหมอกด้านหลังด้วยนะครับ เพราะว่าฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับ ก็จะทำให้เห็นหมอกด้านหลังนะครับ สวยงามมากเลยครับ เหมือนได้ยินเสียงน้ำด้วยนะครับ น่าจะเป็นน้ำตกหรือไม่ก็เป็น ห้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ดูวิวอีกแป๊บนึงก็จะรีบลงไปนะครับผมเพราะว่าใกล้เวลาเลิกงานแล้วนะครับ โอเคครับ